สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับผมฟิลจาก channel หนึ่งสี่สามสี่ เอส นะครับ แล้วเราก็มายืนอยู่หน้า Shadow Keep อีกแล้วนะครับผม ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าผมจะมาทำอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมาเป็น ซอมบี้อีกแล้ว <laughs> ไปแปลงร่างเป็นซอมบี้ ไปฉกหัวคนกันดีกว่าทุกคน ไป let's go เราจะเป็นซอมบี้ซิ่งกัน ซอมบี้นะโคตรจะซิ่งทุกคน โอ้ลืมไปเลยนี่มัน เวลาตีบอสนี่หว่าทุกคน คนน่าจะไม่มีนะ ด้วยความที่มันเป็นเวลาตีบอสด้วยอะไรด้วยคนน่าจะ
สวัสดีครับ
ยอดเยี่ยมแล้วโดนแน่นอนสมุด สมุดดับใจ เฮ้ยเอโซโดนฆ่าที่ไหนเอ่ย โหนุ่งหลวงหน่อยวะ เอ้าไอ้นี่หายไปแล้วพี่ เพราะว่าเราต้องไปตีบอสก่อนวะอย่างนี้ไม่ได้ครับคนน่าจะไม่มีครับคนน่าจะไปตีบอสกันหมดเดี๋ยวผมไปตีบอสก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล แล้วเจอเป้าไม้หนึ่งฮัลโหล รู้จัก อาจารย์เอ๋ตัวเอง เฮ้ย โอ้โหโชคดีขนาดไหนซอมบี้กัดอุ้ยโอ้โหโชคดีจัดผมตีไม่โดนช็อตแรกถ้าช็อตแรกโดนนะตายโหงไปนานแล้ว ตัวเดิมเลยตัวเดิมเลย สงสัยต้องสั่งสอนให้จำ สั่งสอนให้จำสั่งสอนให้จำว่าตอนกลางคืนอย่ามาฟาร์มนะซอมบี้กัดนะกัดหัวนะ อาจารย์เอ๋ โอ้โหแล้วมิด รอเลย โอ้โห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  เกิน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 
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
เขาแขนทุกคนเขาเริ่มแขนแล้วมีคนแขน มีคนแขนผม สวัสดีครับ อ๋อซอมบี้ แล้วเขารอไงแล้วเขารอยิงกูไงเขาแขนกูไง เขาแขนจัดแล้วเขาแขนจัดโอ้ยแล้วเขาโดนทุบตาย เราจะเป็นซอมบี้เป็นผู้ชมเขาโดนไอ้เหี้ยนั่นทุบตายเฉยเลยเออสรุปแค้นใครวะแค้นกูหรือแค้นมันวะ อะ ไอ้นี่แค้นผมไอ้นี่แค้นผมทุกคน
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
มีคนแค้นมีคนแค้นทุกคนมีคนแค้นอยู่ เราต้องถอยก่อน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  เฮ้ยเป็นไรวะนม เป็นไรมากวะ เย็บแม่นี่เดี๋ยวก่อน เป็นไรห้ามมันนี่ดิ เป็นไรวะ เป็นไรวะ ยุ่งจริงๆวีนสเลเยิน เอาใครวะ เขาแค้นผมอยู่นะ เขากำลังโดนผมกัดเฮ้ยมาแล้วมาแล้วทุกคนดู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  เขาแค้นผมเขาแค้นผมเอาแล้ววิ่งมาหาผม จังหวะนั้นผมสวนก่อน เขาแค้นผมจัด ผมกำลังดูภาพกีฬามันๆทุกคน เออยังไงเออยังไง เออยังไงเอานี่วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วภาพกีฬามันๆภาพกีฬามันๆตายไปแล้วหนึ่ง ตายไปแล้วหนึ่ง โอ้โหโดนโชโดบอก โอ้โหโดนโชโดบอกครับ แทงตัวไหน โอ้โหไอเวนนี่เอาเดี๋ยวเอานี่ก่อนมาก่อนมึงออกออกจากสนามก่อน เด็กๆออกไปสนามก่อน เอามาอีกแล้วเขาแค้นจัด แล้วผมจะยืนอยู่เฉยๆ แล้วเขาเจอไหม เขาจะเจอผมไหม ในสาม สอง หนึ่ง อาจจะเอ๋ <laughs> แขนจัดไอ้เหี้ย อุ้ย เอ้ยเป็นอะไรเอ้ยไอ้หนุ่ม เฮ้ยเกิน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 ทุกคนโดนลุมโดนลุมซอมบี้โดนลุม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นอะไรวะน่ารำคาญวะ อืม ไปก่อนไปก่อนมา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  เฮ้ยผมโดนลุมผมโดนลุมกระทืบทุกคนผมโดนลุม โดนลุม ซอมบี้โดนลุมเข้ามาดิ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  อ้าว ผมว่าต้องไปที่อื่นแล้วว่ะทุกคนค่ำคืนนี้ไม่สนุกเลยผมว่าต้องแถมอีกสักค่ำคืนว่ะ
Hey yo, what the fuck?